ผมวันนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาสำรวจโรงเรียนของผมกัน ตอนนี้น่าจะเป็นคาบ
มันคือแบบคนอัดคลิปเดียวแล้วก็เดี๋ยวคิงบูมึงนะฮะว่าอัดคลิปแบบเป็นอะ
โอเค ครับผม แล้วนี่ก็เดินกับเพื่อนผมที่ชื่อว่าณรงค์ฤทธิ์เตปิญญานะครับผม ชื่อว่าที่เบครับผม ส่วนผมเนี่ยผมไร้ตัวตนมานานแสนนานแล้ว ยืนข้างไอ้หมอที่มันไม่รู้เรื่องเลย
กินน้ำก่อน เดี๋ยวโกงนะมึงก็เดี๋ยวไปดูตีโฮงเฮดสกัมบอกว่าเขาอยู่หันหรอไปอ่ะ
ครับผมต่อไปนี้จะไปลงเหตุกันนะครับ เดี๋ยวนะครับผม
รอแป๊บรอแป๊บไปซื้อน้ำก่อน
มันจะซื้อน้ำมีเหรอวะ กูเดินจะบ้าตาย เอาไอ้ที่มึงเดินนำหน้ากูเฉยเลย เอ้ว นะ มือแล้วป้อเดินในคลิปเนี่ย ถ้าพูดกันบอกนี่สายไฟไปจากปุ่นนะ ตามกล้อง ตะกาเดี๋ยวจากสูตร วิสาของผมนะครับผม ได้ยินเสียงสุนัขที่ชื่อว่าไฟแถวๆนี้ครับผม
มีสายไฟเหรอ
มันน่าจะไป เรือนมหา ไอ้หานี่ก็เดินนำกูอีกแล้ว มองรู้มันเนี่ยว่ากูเป็นคนถ่ายคลิปนะ
ปุ่นไฟวะ
แล้วซูมไปก่อนนะดู แล้วนี่ก็คือทางลัดที่สั้นแสนสั้น น่าจะไอปอนจ้ะ
ไอ้พูไฟวะ
ไม่เหมือนกับไอภูมิอ่ะ แล้วนี่คือการสำรวจโรงเรียน นี่คือตึก5ของเราเนี่ยครับผมอาจจะโดนต้นไม้บางสักเล็กน้อย
มันเล็กน้อยเลย
เยอะมากดอ เห็นแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับน่าเขียนว่าอาคาร5นะครับ